นะ เอา นักเรียนทั้งหมดตรง
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่นี่น่ารักมากเลยค่ะ มาทุกรอบเจอชุดนักเรียนปุ๊บคราวที่แล้วมีอาจารย์มาถามว่า นักเรียนมาทำอะไรกันเยอะแยะ วันนี้อบรมนักเรียนเหรอบอกไม่ใช่ผู้สูงอายุแต่เขาเป็นชุดนักเรียน น่ารักมากค่ะพร้อมเรียนไหมคะ พร้อมเรียนเอาวันนี้เราจะได้เรียนอะไรบ้างคะ อันนี้ก็คือมีไม้กวาดอันนึงเนาะแล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวช่วยกันทำนะคะ วิธีการก็คือเดี๋ยวน้องจะอธิบายนะคะว่า อาจจะให้ คุณพี่ผู้ชายบอกงี้นักเรียนผู้ชายค่ะ มาเรียนรู้เรื่องของการทำเครื่องที่คุณลุงเขามาสอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ๆนะคะ แม่ๆก็จะมีพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็ ทุกคนจะได้ของติดมือกลับบ้านทุกคนเลยนะคะ แล้วแต่ว่าท่านใดจะรับอะไรนะคะส่วน สันทนาการของเรา นะคะเราก็จะมีให้เลือกนะคะ มีกระมังค่ะ ใครอยากได้กระมังนะคะ
มาคนละอันคนละ
ใครอยากได้ กระปุกไปใส่น้ำหนักไม่ใช่นะคะ เอากระปุกไปใส่ตังค่ะ ให้ขโมยเห็นเลยว่ามีตังค์เท่าไหร่ยกไปทั้งกระปุกเลยนะคะ แล้วก็อะไรอีก อันนี้ก็กระปุกค่ะ กระปุกใส่อะไรก็ได้น้ำปลาเอ้ยไม่ใช่น้ำตาลเกลือนะคะโทรศัพท์อาจารย์ดังไหนคะ
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น คุณทองอยู่กระตายุทธนะครับ หรืออาจารย์อู่นั่นเองครับ ต้องใช้คำว่าประสบการณ์ของวิทยากรทั้งสองท่านในวันนี้เนี่ยครับข้างแน่นอนครับ และ
นะครับ
การใช้กิจกรรมวันนี้ก็ได้มีตัวนักศึกษาด้วยเข้าไปช่วยกันทำแล้วก็ไปเรียนรู้พร้อมๆกันนั่นเองครับ
ก่อนอื่นก็
ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิริราชเชียงเสงหัวหน้าสัทธาพัฒน์มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ
เป็นที่ปรึกษาโครงการครับ
วันนี้อบรมนักเรียนเหรอบอกไม่ใช่ผู้สูงอายุแต่เขาเป็นชุดนักเรียน น่ารักมากค่ะ พร้อมเรียนไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมเรียนเอาวันนี้เราจะได้เรียนอะไรบ้างคะ
ไม้กวาดค่ะ
อันนี้ก็คือมีไม้กวาดอันนึงเนาะแล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวช่วยกันทำนะคะ วิธีการก็คือเดี๋ยวน้องจะอธิบายนะคะว่า อาจจะให้ คุณพี่ผู้ชายบอกงี้นักเรียนผู้ชายค่ะ มาเรียนรู้เรื่องของการทำเครื่องที่คุณลุงเขามาสอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ๆนะคะ แม่ๆก็จะมีพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็ ทุกคนจะได้ของติดมือกลับบ้านทุกคนเลยนะคะ แล้วแต่ว่าท่านใดจะรับอะไรนะคะ ส่วน สันทนาการของเรา เราก็จะมีให้เลือกนะคะ มีกระมัง
เอา
วันนี้เราจะมาทำเป็นไม้กวาดแล้วก็ขวดพลาสติกนำมาแปรรูปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้เราได้นำวิทยากรนะครับ ที่มีความรู้ความสามารถจาก ตำบลหนองสลายอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเข้ามาสอนว่าการที่เราจะนำขวดพลาสติกเหลือใช้เนี่ยมาสร้างรายได้หรือว่านำมาแปรรูปเนี่ยทำอย่างไรได้บ้าง ซึ่งวันนี้เองเราก็ได้รับเกียรติจากองค์การบริหารส่วนตำบล หนองโรงจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ร่วมกับทาง นักอาจารย์และนักศึกษาวิศวกรสังคมมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนั่นเองครับ
ครับผม ก็ในวันนี้นะครับเราจะมาช่วยแล้วก็มาเรียนรู้วิธีการแปรรูปขวดพลาสติกนะครับ ให้เกิดประโยชน์ใน
จ้าจ้าจ้า
แง่มุมใหม่ๆนะครับ ก็คือวันนี้เราจะมาสอนทำไม้กวาดเต้านมแล้วไม้กวาดใบพัดนะครับ แล้วก็จะมีแส้นะครับ
อ้าวอ้าว อ้าว
มีแส้ตัวนี้ด้วยครับ ก็คือโครงการเราจะเป็น2โครงการอยู่ใน วันเดียวกันนะครับ ก็จะทำ2อย่างนะครับ ก็วันนี้จะใช้เวลา ระยะเวลานานนิดนึงนะครับ แล้วก็
ครับแต่ถือว่าถ้าวันนี้เราเข้าอบรมเราได้ประโยชน์แล้วก็ได้นำขวดพลาสติกที่เหลือใช้มาสร้างรายได้แล้วก็สร้างมูลค่าแน่นอนครับ
ทักทายเลย
ดีค่ะดีค่ะ เหมือนมาหาเสียงเลยเนาะ
ครับ
วันนี้ได้มาหาเสียงนะคะเนาะ
ครับครับ
มาเรียนรู้ น่ารักมากซักทันใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ
ซักทันใช่ไหมคะสัปดาห์ที่แล้วซักหรือยัง
อย่างนี้มั่ง ได้ครับ
เดียวค่ะสู้สู้ค่ะวันนี้
ครูด้วยคุณครูด้วย
สู้ค่ะ
เอาเชิญคุณครูด้วย
วันนี้ทำงานหนักมาก
เอาคุณครูครับผม
เราต้องได้แค่กลับบ้านทุกคน
ครับครับขอบคุณครับเรียบร้อย
ตอบเร็วๆเลยครับใครก็ได้ตอบมาเลยครับ คนซื้อของเก่า10 บาท ไม่ที่เคยขายได้กี่ได้7 บาทโอ้โหทำไมน้อยจัง ตอนนี้ผมกล้าซื้อนะครับ ขวดแบบนี้ไม่รั่วไม่บวมไม่ใส่สารเคมีมาก่อนไม่ใส่เบนซินมาก่อนนะครับ25 บาท ลองฮูเลยนะเอาซื้อแล้วทำไงล่ะจาก25 บาทนะครับต้นทุนเนาะ เราสามารถเอาขวดพลาสติกเนี่ยมารีไซเคิลและเพิ่มมูลค่า ขั้นต่ำนะครับถ้ามาเป็นแส้ได้240 บาทนะถ้าเป็นแส้นะเพราะว่า1 กิโล มันสามารถทำแส้ได้4 อัน วันนี้ที่ผมทำน่ะขายอันละ60 บาทลองคูณดูครับ นักเรียนจ๋า60 คูณ 4เป็นให้7 บาทใช่ไหมผมให้10
ครับ ครับ
บาทเลยแต่ถ้าเกิดเรามาทำไอ้เชือกจูงน้องหมาเนี่ยได้12 เส้นเกือบ800เกือบ900 บาทมันยังไม่สะใจครับพี่น้องจ๋าเอาให้ได้ 1,000 นะครับ อาจารย์อูช่วยหยิบไอ้เชือกกายภาพก่อน เชือกกายภาพ ทีนี้เราจะมาแปลงรีไซเคิลนะครับ1 กิโลสามารถทำเชือกกายภาพได้2 ชุด วันนี้ทางกลุ่มเราจำหน่ายอยู่ที่ชุดเอามาโชว์ก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ทำอะไรได้บ้าง ทำเชือก เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นยาวเส้นสั้นขึ้นอยู่กับท่านจะจินตนาการ วันนี้ทางมหาลัยมอบไอ้ตัวนี้ให้แล้วนะครับ
นะครับ
มูลค่า 9,000 บาท และตัวนี้ 3 in 1 นะครับ1ตัวทำได้3ระบบทำเชือกทำแส้ทำไม้กวาดเต้านมทำไม้กวาดใบพัดนะครับ ยัดลงไปนะครับ และตัวนี้มันจะมัด เป็นแท่งๆนี้นะครับแท่งละ50เส้นนะครับ เดี๋ยวก็จะยัดไปเนี้ย ยัดให้เต็มช่อง อันนี้คือไม่ยาก แต่ว่าส่วนหนึ่งนะครับลูกๆได้มัดมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ว่ายัดยังไง1ช่อง3ช่องหรือ5ช่อง ที่ผมตั้งชื่อของไม้กวาดเต้านมมีคนต้องดูงานก็บอกพี่เนน เป็นการตั้งชื่อนะเป็นการตั้งชื่อนะเราก็หาอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปค้อนนะครับ อะไรก็ได้นะครับมาวางไว้ แล้วก็ใช้ตัวนี้มันจะมี2ระบบ3 4ระบบ อีกระบบหนึ่งง่ายสุดก็คือใช้เตาแก๊สแต่ไม่แนะนำนะครับเตาแก๊สมันอันตราย อาจจะลุกไม้ลุกมือได้ ขวดที่ผมถืออยู่ที่ขวดเพชรทำไมถึงชื่อว่าขวดเพชรขวดเพชรจะอยู่กับการใส่เป็นขวดน้ำดื่มตรงก้นต้องมีรอยบดนะครับ ถ้าเป็นเตาแก๊สนะครับตัวนี้ผมเตาแก๊สเนาะ ทุกบ้านมีเตาแก๊สไหมครับ เตาแก๊สนะเปิดพอประมาณเนี่ยหาผ้ามาหนึ่งผืนเอามาทำไมครับรีบเลยครับรีบทำไมครับ เพราะว่ามันจะมีที่เขาติดกาวไว้ ไอ้กาวจะเหนียวมาก ผ้าไม่ต้องชุบผ้าธรรมดานี่แหละเพราะตอนที่เราเป่าครั้งแรกเนี่ยมันร้อนกาวมันจะเหลวและจะเช็ดออกง่าย ถ้ามีกาว แต่บางขวดบางยี่ห้อก็ไม่มีกาวนะครับ จบไปหนึ่งขวดนะครับ เอาขวดที่สองนะครับ อย่าลืมนะครับ ปิดจุกให้แน่น ถ้าปิดจุกไปแน่นปุ๊บเนี่ยขวดจะเป็นอย่างนี้คือขวดรั่วนะครับ มันจะไม่ยอมให้ผมปิดจุกให้แน่น นี่ใช้มือจับได้นะ เราก็เอาไปผึ่ง
ถอยนิดนิดนิด
ให้เขาสะเด็ดน้ำ
เอาตรงนั้นแหละได้
ให้เขาสะเด็ดน้ำเข้าใจเนาะ
อยู่ตรงนั้นแหละได้อยู่
เพื่อให้เขาสะเด็ดน้ำ พอสะเด็ดน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะไปทำอะไรก็ได้สักพักหนึ่งแล้วก็ไปเข้ากระบวนการตัด แต่ตัวเนี้ยถ้าใช้คัตเตอร์ตัดมันจะยากเพราะมันหนาและแข็งต้องใช้หินเจียลูกหูหน้าปี ทางไม่ได้ให้ใช่ไหม ถ้าไม่ให้ก็ได้ไม่เป็นไร ท่านหาวิธีไหนก็ได้จะเป็นคัตเตอร์แต่ว่าถ้าเป็นคัตเตอร์นี่ก็ยากหน่อย ต้องผู้ชายข้อแข็งๆก็จะกรีด พอกรีดเสร็จปุ๊บก็ไปเข้าแบบ แต่ว่าขั้นตอนการทำตัวนั้นมันค่อนข้างอีกเยอะไปขึงแล้วก็พัดซ้ายรอยต่อเนี่ยออกให้หมดเลยรอยต่อเนี่ยเอาออกหมดเลยเครื่องนี้มันจะอยู่ในด้าม
เอามองหน่อย
มานี้นะครับ
เอามอง
อันนี้คือเบื้องต้นให้รู้ว่าวิธีการ
นี่ เอานี่
เข้ายังไง แต่ถ้าเกิดเราเข้าแบบปุ๊บไม่มาต้มไม่ได้ครับ เส้นมันจะงงงอแต่พอเราต้มเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะอยู่แนวตรงเลย ท่านอยากได้อะไรท่านเอาแบบอันนั้นนะครับ แบบสั้นถ้าแบบสั้น คือมันจะล็อกเลย เส้นจะไม่นั่นแล้ว ถ้าตัดแบบจะยุ่งนะโอเคนะครับ มีคำถามไหมครับ ไม่รู้จะถาม
เอาใครถาม
น้ำนี่คือไม่เคยวัดนะ
นะ
คือเอาเปลี่ยน แบบให้มันเดือดอะ
นั่งนี้กันนี้ค่ะ นั่งตรงนี้ค่ะ จริงๆกลุ่มนี้ต้องเป็น3โต๊ะไหมคะ กลุ่มนี้เอา3 โต๊ะไหมคะ
เอากลุ่มนี้เอากลุ่มนี้
จะได้กว้างๆหน่อย เอาลากโต๊ะมาได้ไหมคะ
เอาสวัสดิ์เป็นหัวหน้า
เอาอีกตัวหนึ่งค่ะ
หัวหน้าทำ
อันนี้นิดนึงค่ะเดี๋ยวช่วยกันเดี๋ยวช่วยกัน
หัวหน้าทำเก่งสวัสดิ์เก่งอยู่แล้ว
อ่ะเอาไปอีกตัวหนึ่งค่ะ
เอา เอาเข้ากล้อง
แจกคนละอันเลยไหมจะได้ลองทำตามไหม หนูแจกคนละอันเลยไหม
เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อน เออดูแล้วจำให้ได้ก่อนแล้วค่อยจำ เออเก็บ สมองจำให้ดี พอจำได้แล้วก็ทำได้เลย
ใช่ครับตัดทีละเส้นเลยทีละคู่เลยครับตัดออกพอตัดออกเสร็จแล้วมันก็จะเป็นเส้นตรงอย่างนี้ใช่ไหมครับ1 กรัม 50 เส้น ใช่ครับต้องทำการนับ1 กรัม 50 เส้น พอทำการนับ50 เส้นเสร็จแล้วครับก็ทำการมัดลวด ระยะ มันมีระยะใช่ไหมครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะใช้ระยะขนาดไหน
ประมาณ 0.5 มิลหรือว่าครึ่งเซนนั่นเอง เราก็จะยัดใส่เข้าไปตรงกลางเพื่อให้มันเป็นด้ามจับแบบนี้ ถ้าเราไม่มีด้ามจับมันก็จะอ่อนเปียกๆใช่ไหมคะเราก็เลยต้องมีด้ามจับเป็นด้ามไม้ ทีเนี้ยวันเนี้ยพวกพี่ๆหรือว่านักเรียนทุกคนเนี่ยจะได้มาทำก็คือทำพันก้านค่ะ เราจะใช้เส้นพลาสติกเนี่ยพันเป็นก้านมัน ซึ่งเส้น ด้ามเท่านั้นทุกคนเนี่ยต้องจะได้กรีดกันคนละหนึ่งขวดเพื่อที่จะมาทำด้ามของตัวเองนะคะ แล้วถ้าเราทำด้ามปุ๊บเนี่ยเราพันเสร็จปุ๊บเราจะต้องใช้
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูหนึ่งอัน ใช้วิธีใช้เวลาทำอยู่ประมาณสักสองเพลงก็แล้วกัน
ก็ประมาณ10 นาที
ทุกคนจะต้องกรีด ขวด
มีใครยังไม่ได้ไหมคะ
ต้องมีขวดคนละหนึ่งใบนะ
มีใครยังไม่ได้
ผมเตรียมมาแล้วอยู่ข้างหลังนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้
อืม
แล้วก็พยายามพัน ยังไงก็ได้นะครับหลับหูหลับตาไม่ต้องไปมองก็ได้แล้วก็หมุน
ไม้กวาดหนึ่งอันเราจะใช้
เนี่ยหมุนไปนะครับแล้วก็พับตัวเนี้ยพับห่างขึ้นมาเพื่อให้มันทับ
ทำการยัดเข้าฝา
มาจนกระทั่งถึงยางนะครับพอถึงยางปุ๊บเนี่ยแต่บางคนอาจจะไม่เป็นไรนะอันนิ้วท่านอาจจะไม่แข็งแรงก็เดี๋ยวเราค่อย เรียนรู้ด้วยกันนะครับ ก่อนที่เราจะลูดยางขึ้นมาบนนี้ปุ๊บ พันสองรอบแล้วก็ล็อก
ครับเดี๋ยวทำทีละอย่างทีละขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราโดนคนหนึ่งรวมไปอย่างคนหนึ่งรวมไปอย่างการเรียนรู้จะไม่เกิดขึ้น
ล็อกไม่ครบนะครับเมื่อกี้
เอาแถวนักเรียน เท้าที่ไหน
แค่นี้ใครจะเอาครับ
เอาเองก็ได้ ฉันเอาค่ะ
จับภาพหน่อยเดี๋ยวไปทำรูปปกไปทำรูปปก อ้าว หนึ่งไลค์หนึ่งไลค์แล้ว หนึ่งไลค์หนึ่งไลค์ เอาเรียบร้อย
ตัว ไม่ใช่สว่านครับมันคือไดร์เป่าลมร้อนนะครับวิธีการใช้ก็คือด้านหลังนะครับจะมีสวิตช์อยู่นะครับ step แรกก็คือลมร้อนระดับ1นะครับ แล้วก็มีลมร้อนระดับ2นะครับ เมื่อ ถ้าเราไปเป่าผมครับ
เอาดีๆเป่าดีๆมานี่
โอ้โห
พี่ดีมองพี่ดีมอง
ปราณีเป่าได้แจ๋วมาก เดี๋ยวให้หัวหน้าอันนึงเนี่ย เป่าได้ดีมากปราณี นักเรียนปราณีเพ่งบุตร
โอ้ยงานมันพด
กำลังเป่า
พี่ดีก็ช่วยกับเพื่อนสิ ครูหนูไม่ยอม
เนี่ยได้ทำกันอย่างเงี้ยเนาะ ทำจริงทำจริง เอาละเอาละ แล้วผมไม่ได้ทำนี่สิทธิ์ได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้ทำเลยเนี่ย
บ้าน
มีสิทธิ์ได้ไหมก็เนี่ยจะทำได้ไงต้องทำก็ทำไม่เสร็จ
บ้านหัวหน้า
ทำก็ทำไม่เสร็จ
แมลงวันไม่ต้องเอาไป
นั่นว่าไปหัวหน้าก็มี
ยุงก็ได้ครับ
เนื้อยุงก็ได้นะ
มาคำว่ายุง ตายครับ
นี่
ปีกเปิด
เดี๋ยวขอจากวิทยากรสักอัน <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว ทุกคนจะต้องมีนี่แล้วต้องทำหัวให้พองแล้วก็หยอดกาว ยังมีหลายขั้นตอนนะครับ
โอ้
ใจ ยังไม่จบครับยังไม่จบยังไม่จบนะ
เราจะเอาไปประชา ไม่ใช่เราจะเอาไปอวดเขา
เอาครับสวยแล้วครับ สวยงามสวยงามเอา
ลองทำ
เอา เอาอันนี้เอา
ประมาณนี้ครับ
เอาอันนี้นี่ ไหนโอ้
ได้ลงครับ
กรกนกกรกนกนักเรียนกรกนก กำลัง อ่ะ
หยิบถุงผิดไปนะครับ ผมพี่จำเนียงเขามีชื่ออยู่นะครับ
ไม่อยู่ในกล่องเครื่องมือที่ก็เอามา เดี๋ยวปั้นยาวเลยนะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยที่สว่านที่ให้มานะสว่านต่อสายนะ ไม่ใช่
เอามอง
มีน อันนี้อะไร
โอเคครับเรียบร้อย
ที่ลงมารอบเดียวไง มันต้อง3 รอบนะ ถ้าหลุดเนี่ยหลุดเกลี้ยงเลยอันนี้ แต่เนี่ยเราจะอาจจะรีบเลยนิด คือไม่เป็นไรวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าทางมหาลัยเขาทิ้งไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นตัวเป่าตัวค้อนตัวตัดกรรไกรแม้กระทั่งเครื่องตัวนี้ จะขึ้นอยู่กับวันนี้ผมมาบอกลูกๆว่า1ทำยังไง2ทำยังไงนะครับแล้วก็เอามาทำ ขอให้ใจรักอย่างเดียวเถอะเนาะ ให้ใจรักอย่างเดียว อ๋อเดี๋ยวเราไปให้ดู ไปขวดใหญ่ อันนี้คือขวดน้ำอัดลมนะครับตัดก้นแล้วนะครับแล้วก็มาถ้าเกิดเราจะปุ๊บเนี่ย ถ้าอันนี้ปุ๊บต้องอยู่นะครับ
เอา10 คน
ห้ามโกงนะ10 คนนะ10 คนแต่ว่าไอ้ที่จะไม่เอาไปวางไว้ก่อนนี่ผมเข้าไปก่อนนะเอา10
10 คน 10 คน
คนไอ้ที่ฝึก5 อันเอาวางไว้ก่อนไม่สวยครับยังไม่เสร็จคือยังไม่เสร็จนะครับ
เขาจะเอาภาพที่แบบสวยๆ
เอาลูกเอาไอ้ที่เสร็จแล้วมา
1 2 3
เอ้
เฮ
เอ้
ยังไม่เสร็จนะคะเฮเนี่ย โอเคขอบคุณค่ะเรียนเชิญขอภาพที่ไม่มีป้ายค่ะ จะได้เห็นหน้าทุกท่านค่ะเชิญท่านรอง
บังนี่ครับบัง
เลย
บัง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 
ครบไหมยืนครบไหม
ครบครบครับได้หมดได้หมดครับ
โบกมือเป็นนาง
ครับ เฮ้ไหมเฮ้ไหมเฮ้ไหม
เฮ้
เฮ้
เราทำสำเร็จแล้ว
ครับผม
ยังค่ะยังไม่เสร็จกดถ่ายยังคะ สู้ใจค่ะร้อนแต่ว่าเราสู้ค่ะ
งวดหน้ามาใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ
ทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ คุณลุงอยากฝากอะไรอีกหน่อยไหมครับ
ครับเบื้องต้นก็ ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทาง ลูกๆนักศึกษา และก็ขอขอบคุณ เจ้าของโครงการคืออาจารย์สินะครับที่มอบสิ่งดีๆให้กับพวกเรา สิ่งที่สำคัญนะครับก็บอกว่าวันนี้เราไปซื้อของชิ้นหนึ่ง จากโรงงานหรือบริษัทไหนก็ตามนะครับเขาก็บอกว่าไอ้ชิ้นเนี้ยที่เธอซื้อฉันไปเป็นลูกค้าเนี่ยเขารับประกัน6 เดือน